เดี๋ยวจะพาคุณมาดูยางพาราไซส์เล็กที่สุด เจอน้ำท่วมตุย เห็นไหม เราได้มาไซส์1คืบ นี่เพิ่งแทงยอดหลังน้ำท่วม เดี๋ยวจะมาดูน้ำท่วมทำให้ใบร่วงเห็นไหมนี่คือแทงยอดใหม่ นี่คือฉัตรใหม่เห็นไหม เนี่ยฉัตรเก่าที่เราปลูก1คืบ เริ่มจากตรงนี้แหละ นี่คือแทงยอดใหม่หลังน้ำท่วม จะบอกว่า ให้คุณรู้ว่า นี่คือน้ำท่วม7วัน น้ำท่วมเลย ท่วมยอดประมาณนี้เลยเนี่ยเห็นไหม นี่คือ1คืบ น้ำท่วม นี่คือหลังน้ำลดแล้วแทงยอดใหม่ น้ำท่วม7วันเลย ยังรอดนะครับ พาคุณเข้ามาดูกัน นี่คือไซส์เล็กที่สุดที่เราได้มาคือ1คืบ เจอน้ำท่วม พาคุณเข้ามาดูกัน ตุยไหม เห็นไหม นี่คือยอดใหม่นะเห็นไหมนี่คือฉัตรใหม่เลย พาคุณเข้ามาดูกัน น้ำท่วม7วัน7คืนเลย เนี่ยไม่ต้องห่วง น้ำท่วมประมาณนี้เลย เห็นไหมท่วมใบท่วมยอดเลย ยางพาราปลูกลงดิน2เดือนกว่า เจอน้ำท่วมเลย พาคุณเข้ามาดูกัน บางต้นก็ตุยไปแล้ว ขนาดว่าไซส์เล็กขนาดนี้ เนี่ยยังทนน้ำเลย เห็นไหมนี่คือยอดตุยละ แทงแขนงใหม่ พาคุณเข้ามาดูกัน ว่ายางพาราหลังน้ำท่วม7วัน ยางพาราจะตุยไหม ขนาดว่าไซส์เล็กประมาณนี้นะ ที่เราได้มาปลูก ลงดิน2เดือนกว่า เจอน้ำท่วม ท่วมใบท่วมยอดเลย เห็นไหมไซส์เล็กนิดเดียว เนี่ยแทงแขนงใหม่มาแล้ว แขนงนี้ต้องขอบอกว่าเพิ่งแทงหลังน้ำลด เห็นไหม พาคุณเข้ามาดูเลย ตุยไหมยางพาราก็ทนน้ำเหมือนกันนะครับ พาคุณเข้ามาดูเลย เนี่ยไซส์เล็กที่สุดที่สวนเราได้มาปลูกตอนนั้นนะครับ1คืบเราได้มา ถือว่าจุดนี้เป็นจุดที่แบบว่าน้ำท่วมลึกมาก พาคุณเข้ามาดูเลย เนี่ยกำลังแตกแขนง เดี๋ยวเราจะปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวจะเลือกกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดเอาไว้1กิ่งเห็นไหมต้นนี้นะเห็นไหมกำลังแตกแขนงเลย นี่คือแขนงนะเห็นไหมเนี่ยตะปุ่มตะป่ำนี่ใช่เลย พาคุณเข้ามาดูกัน เนี่ยไซส์เล็กมากเลย เราได้มาเห็นไหมนี่คือยอดละเนี่ย1คืบนะครับ เห็นไหมยังรอดอยู่นะเนี่ยเนี่ยยังไม่ตุย น้ำท่วม7วันเลยเนี่ยท่วมประมาณนี้เลย ท่วมใบท่วมยอดเลย ยังแทงยอดให้เรานะครับ พาคุณเข้ามาดูเลยว่าหลังจากน้ำลดแล้วเป็นไงบ้าง ยางพาราไซส์เล็กสุดที่เราปลูกมา1คืบนะครับ1คืบพาคุณเข้ามาดูเลยเนี่ย1คืบ ตัวนี้คือแทงยอดใหม่ละ หลังจากน้ำลดนะที่แทงยอดนะเนี่ยพาคุณเข้ามาดูกัน ยางพารา